ในคลิปนี้ครับจะพามาเที่ยวอุทยานแห่งชาติกุยบุรีกันครับต้องบอกว่ากุยบุรีที่นี่คือซาฟารีเมืองไทยอย่างแท้จริงเลย เที่ยวให้สุดครับ เที่ยวให้ลึกเพื่อที่จะรัก เบโด Reach to Love เที่ยวให้ลึกเพื่อที่จะรักครับ เปิดประสบการณ์เรียนรู้วิถีชีวิตชุมชน และธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง ผ่านเรื่องราวสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ก็ต้องบอกว่าพื้นที่บริเวณนี้ครับเป็นพื้นที่ที่มีช้างป่าเข้ามาบุกรุกชาวบ้าน แต่ชาวบ้านก็ต้องปรับตัวครับทำยังไงดี ก็เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันครับ ถึงนำขี้ช้างครับ มาผสมกับใบสับปะรดที่เป็นสิ่งที่ปลูกอยู่ในกุยบุรีอยู่แล้ว มาผสมกันแล้วก็เกิดเป็นกระดาษนั่นเอง ใครที่อยากทำกิจกรรมนี้นะครับ มาได้เลยครับที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มกระดาษจากใบสับปะรด และขี้ช้างป่ากุยบุรี แล้วก็สามารถนอนค้างคืนก็ได้นะครับ เขามีโฮมสเตย์ครับทำกิจกรรมวันนี้นอนค้างหนึ่งคืน พรุ่งนี้ก็สามารถรับกระดาษกลับบ้านได้เลยครับ ไปกันต่อครับ ไปนั่งรถกระบะ ชมช้างป่าและกระทิงป่าพร้อมกันครับ ถึงแล้วครับอุทยานแห่งชาติกุยบุรีครับก็ต้องบอกว่านักท่องเที่ยวทุกคนนะครับที่มาที่นี่ก็ต้องจอดรถที่ด้านหน้าครับแล้วก็นั่งกระบะของชาวบ้านแบบนี้ครับเข้ามาชมซาฟารีด้านในครับ ชาวบ้านเหล่านี้แหละครับคือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากช้างป่า เขาบอกว่าในเมื่อต่อต้านไม่ได้ก็ต้องเข้าร่วมครับ ชาวบ้านก็เลยมาทำเป็นวิสาหกิจชุมชนแบบนี้กันนะครับ แล้วก็รับนักท่องเที่ยวพาเข้ามาชมความสวยงามของอุทยานแห่งชาติกุยบุรี แล้วก็สัตว์ป่าต่างๆนานาครับ แต่ระหว่างทางที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้เห็นแล้วว่ามีฝูงกระทิงเยอะแยะมากมาย เอาครับตอนนี้ได้สัญญาณมาครับว่าช้างอยู่ที่สะพานแรก ลุยตอนนี้ลุยไปเลย รีบพุ่งตัวไปเลย ไม่แน่ใจว่าทันไหม ทันครับทันทันทัน ที่เห็นตอนนี้ครับ3ตัวครับเต็มๆเลยครับอยู่ในเฟรมนี้ และนี่แหละครับอุทยานแห่งชาติกุยบุรีครับนี่คือความหลากหลายทางชีวภาพ แล้วก็การอยู่ร่วมกันระหว่างคนแล้วก็สัตว์ป่าครับ นี่แหละครับอุทยานแห่งชาติกุยบุรีครับจากพื้นที่ขัดแย้งสู่โมเดลการอยู่ร่วมกันและซาฟารีเมืองไทยครับ นี่คือหนึ่งในกิจกรรมโครงการบูรณาการการท่องเที่ยวบนพื้นฐานความหลากหลายทางชีวภาพ เพื่อการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ด้วยความร่วมมือกันของสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ องค์การมหาชน หรือว่าเบโดกับโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติประจำประเทศไทย UNDP Thailand โดยได้รับการสนับสนุนจากกองทุนสิ่งแวดล้อมโลก GEF ครับ และทั้งหมดนี้ครับคือการเที่ยวที่อยากให้ทุกคนได้มาตามรอยกันครับ สุดท้ายนี้เที่ยวประจวบจบปะ